ก็มาอยู่สำหรับเกมไม่ใช้เน็ตประจำสัปดาห์กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่รอคอยเกมไม่ใช้เน็ตอยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับเนาะก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่ร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่า เกมที่มีชื่อว่า Bibots นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Bibots นะครับจะเป็นเกมแนว shooting แนว roguelite สุดมันที่เราเนี่ยจะลงไปเคลียร์ด่านๆซึ่งเนื้อเรื่องก็อารมณ์แบบว่าเราต้องมากอบกู้โลกจากพวกปีศาจนั่นแหละ แล้วก็ตัวเกมยังสามารถสลับตัวละครเล่นได้มากถึง สอง ตัวละคร แต่ละตัวละครก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไป แล้วก็อาวุธปืนภายในตัวเกมเนี่ยก็จะมีเยอะแยะมากมายให้เราได้ไปเล่นกันด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่ก็จะมีความสนุกเล่นเพลินๆได้แล้วก็ภาพกราฟิกมันจะเป็นแนว pixel art เลยทีเดียวมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้นะครับแต่ว่าตัวเกมเนี่ยเป็นเกมเสียตังค์นะใครที่จะซื้อก็ต้องดูตังค์ตัวเองก่อนว่าพอกันหรือเปล่านะครับเนาะแต่ว่าใครที่ต้องการที่อยากเล่นจริงๆก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะเกมที่แบบเล่นชิลๆเล่นเพลินๆแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Find and Tap นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวจับคู่ภาพ แต่ละภาพให้ตรงกันนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีระยะเวลาแล้วก็มี point ที่เราจะต้องเก็บให้ทันเวลาด้วยนะครับตัวเกมเนี่ยจะมีการเปลี่ยนทั้งตัวอักษร รูปภาพอาหารหรือว่าของใช้ที่ทำให้เราเนี่ยสับสนได้ง่ายนะครับเราเนี่ยก็ต้องใช้สมาธิในการเล่นด้วยนะครับเพื่อจะให้ combo มันสูงแล้วก็ผ่านในแต่ละด่านไปได้ง่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยเล่นไม่ได้ยากอะไรแค่กดให้ตรงก็พอนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีภาพที่มันจะมีความน่ารักอยู่ตัวอยู่แล้วนะครับใครที่จะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้แล้วก็รูปแบบการเล่นจะเป็นการเล่นแบบแนวตั้งด้วยนั่นเองนะใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวเนื้อเรื่องบทผสมแนวผจญภัยอยู่เนี่ยคือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Daughter นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะเล่นตามเนื้อเรื่องเล่นตามด่านไปเรื่อยๆจะมีเรื่องราวประมาณว่าเราเนี่ยเป็นเด็กสาวคนหนึ่งที่หลงมาอยู่ในโลกลึกลับนะครับที่ไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะครับเราเนี่ยก็ต้องหาทางออกจากที่นั่นให้ได้นะครับแล้วก็ในตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมเสียตังค์เนาะเขาเนี่ยก็จะมีให้ทดลองเล่นก่อนนะครับสองฉากหรือว่าสอง chapter ไปนะครับถ้าเราโอเคนะครับเราก็สามารถไปซื้อเวอร์ชันเต็มแล้วก็เล่นต่อได้เลยหรือว่าใครที่อยากลองก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะครับตัวเกมก็จะมีความน่ารักภายในตัวอยู่แล้วแล้วก็รูปแบบการเล่นภาพมองในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมอง สอง ดี เลยทีเดียวนะครับ ใครที่ชื่นชอบเกมแนวสไตล์แนวนี้อยู่ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะมาอยู่กับเกมในตำนานอีกเกมหนึ่งแล้วก็เป็นเกมที่มีหลายภาคหลายแนวอย่างเกมที่มีชื่อว่า Mega Man X DiVE Offline นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนว Rockman เล่นผ่านด่านเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ ตัวเกมเนี่ยจะเปิดให้บริการทั้งตัวของ พี ซี แล้วก็ฝั่งตัวของมือถือเนาะสำหรับราคาภายในตัวเกมนี้นะครับเกมนี้ไม่เสียตังค์เนาะก็คือราคามันค่อนข้างจะแพงมากๆเลยนะครับใครที่ไม่มีตังค์ก็ไม่ต้องซื้อนะครับมันแพงมากๆแต่ว่าใครที่อยากเล่นจริงก็สามารถซื้อได้นะครับไม่ได้ว่ากันเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกม OFFLINE ไม่มีระบบกาชา มีระบบการซื้อของเท่านั้นเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีระบบ save เข้ามาให้ด้วยนะครับก็คือเกมเนี่ยจะไม่ save เองเราพยายาม save ในเกมได้เลยนะครับเผื่อใครที่อยากเล่น save เก่าๆใครต้องการจะเล่นก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะเกมแนวผ่อนคลายกันบ้างอย่างเกม Cat Mart : Purrfect Tycoon นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมบริหารจัดการ ซูเปอร์มาร์เก็ตของเรานะครับแต่ว่าตัวเกมนี้จะอยู่ในธีมน้องเหมียวนะครับที่เราเนี่ยจะต้องให้น้องเหมียวของเราเนี่ยจัดการซูเปอร์มาร์เก็ตซึ่งตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่ไม่ได้เล่นอะไรยากมากมายแค่เราเนี่ยต้องพยายามทำให้ซูเปอร์มาร์เก็ตของเราเนี่ยใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมีอาหารมีอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งที่ยกมาทั้งหมดนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเวลของเราเยอะเท่าไหร่เนาะยิ่งเราเล่นไปนานๆก็จะมีการอัปเกรดเวลสองเวลสามหรือว่าอัปเกรดตัวของอุปกรณ์ต่างๆเพิ่มเข้ามาให้เราได้ไปเลือกอัปเกรดซูเปอร์มาร์เก็ตของเราได้ด้วยนะครับเนาะภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้มันจะมีความน่ารักมากๆเลยนะครับใครที่จะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะ สำหรับเกมแนว Tower Defense หรือว่าแนวปกป้องฐานกันบ้างสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Raid Royal ทู นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวปกป้องฐานที่จะมีตัวละครต่างๆให้เราได้ไปเลือกเล่นกันค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยเล่นไม่ได้ยากเนาะก็คือจะเล่นตามด่านเล่นตาม chapter ไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับก็จะมีพวกศัตรูต่างๆที่จะมาคอยทำร้ายปราสาทเราแล้วก็จะมีพวกบอสของศัตรูด้วยนะครับเพื่อจะเข้ามาทำลายเมืองของเราด้วยเราก็ต้องปกป้องให้ได้เนาะก็ตัวเกมเนี่ยก็ถือว่ามือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้นะครับไม่ได้กินสเปคอะไรมากมายเลยนะเกมเล่นชิวๆเล่นเพลินๆกันบ้างสำหรับเกมที่มีชื่อว่ายูกิชิมะนะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวสร้างเมืองให้น้อนกระต่ายเนี่ยมาอยู่ในเมืองของเราซึ่งเราเนี่ยสามารถดีไซน์ตัวของเมืองได้ตามที่เราต้องการเลยซึ่งตัวของการตกแต่งต่างๆเนี่ยมีเยอะแยะมากมายให้เราได้ไปตกแต่งกันนะครับแล้วก็ภาพกราฟิกมันจะเป็นแนวภาพวาดนะครับแล้วก็ภาพก็จะมีความน่ารักเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่จะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมแนว roguelite อาร์ พี จี กันบ้างนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบแนว roguelite อาร์ พี จี อยู่แล้วแล้วก็เป็นแนวซอมบี้เป็นแนวเอาชีวิตรอดด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Blockhead Zombie Must Die นะครับสำหรับตัวเกมนี้เป็นเกมที่มันจะมีความสนุกอยู่ในตัวอยู่แล้ว แล้วก็มีความท้าทายแล้วก็มีความ hardcore มากๆเลยทีเดียว ตัวเกมจะเป็นการเล่นผ่านด่านหรือว่าผ่าน stage ไปเรื่อยๆ ยิ่งเราทำ stage ได้เยอะเท่าไหร่ เราก็ยิ่งจะมีความแข็งแกร่งหรือว่ามีตังค์ที่จะมาซื้อที่จะมาอัปเกรดตัวของอาวุธของเราได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีการซื้อไอเทมด้วยนะครับตัวเกมเนี่ยอาจจะไม่เหมือนตัวของ roguelite ทั่วไปที่เขาอัปเกรดให้เลย แต่ว่าตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นแนว point นะครับที่จะเอานำมาอัปเกรดซื้อตัวของ skill เพิ่มเติมหรือว่าไอเทมเพิ่มเติมให้เราเนี่ยเล่นง่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ภาพมองในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองมุมสูงเลยนะครับใครต้องการจะเล่นก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะแนวเนื้อเรื่องกันบ้างนะครับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Oxenfree ทู นั่นเองนะครับเนาะก็ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยกันด้วยสำหรับตัวเกมนี้เป็นเกมภาคที่สองกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับโลกที่ผิดปกติเหตุการณ์เหนือธรรมชาตินะครับที่จะให้เราเนี่ยไปสืบปริศนาว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับยิ่งเราสืบไปเท่าไหร่นะครับเหตุการณ์เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงตามที่เราเลือกด้วยแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นแบบแนวตอบคำถามแนวเนื้อเรื่องแล้วก็เป็นแนวแก้ไขปริศนาภายในตัวด้วยนะครับเนาะตัวเกมก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ทำออกมาได้ดีเนื้อเรื่องดีเลยทีเดียวนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นภาคแรกก็สามารถไปย้อนรอยก่อนค่อยจะมาเล่นภาคสองกันได้หรือว่าใครอยากเล่นภาคสองเลยก็สามารถไปลองเล่นภาคสองได้เลยนะครับเนาะภาพกราฟิกนะครับมันจะเป็นแนวภาพการ์ตูนอนิเมะนะครับแล้วก็ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนั่นเองนะเกมแนว Simulator แล้วอย่างเกมที่มีชื่อว่า Auto Life i g a o Edition นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวที่ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะผ่อนคลายมากๆนะครับแล้วก็เป็นโลก Open World ที่เราเนี่ยสามารถไปทำอะไรก็ได้จะขี่รถเล่นจะเดินเล่นจะไปหารับงานทำก็มีนะครับเพราะว่าตัวเกมนี้จะมีตัวของอาชีพให้เราไปเลือกทำกันด้วยแต่ว่าอาชีพภายในเกมส่วนใหญ่มันจะเป็นแนวขับรถนั่นเองนะครับพวกอาชีพที่เป็นการขับรถบัสขับรถบรรทุกรถพยาบาลขับรถตำรวจหรือว่าจะเป็นการขับรถส่งอาหารก็มีให้เราได้เลือกเล่นกันแล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมค่อนข้างทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีเลยนะภาพบริการเล่นเกมนี้สามารถปรับได้ถึงสามร้อยหกสิบองศาเลยแล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะเล่นแบบไหนนะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เกมที่เล่นชิวๆเล่นเพลินๆแล้วก็เป็นแนวสายฮากันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Hungry King Scary Park นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะมีเนื้อเรื่องบอกว่ามีเจ้าชายคนหนึ่งนะครับที่กดขี่ข่มเหงราษฎรเป็นอย่างมากแล้วก็มีตัวเราเนี่ยก็ต้องไปไปสืบว่าข้างในปราสาทของเจ้าชายคนนั้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วจะทำยังไงให้เจ้าชายคนนั้นเนี่ยไม่กดข่มเหงประชาชนหรือว่าไปแกล้งเจ้าชายนั่นแหละนะครับเนาะตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีอะไรต่างๆให้เราเลือกทำค่อนข้างเยอะ นะครับ มีการแก้ไขปริศนาเอ่ยมีการเก็บไอเทมเอ่ยแต่ว่าหลักๆภายในเกมก็อยากให้เจ้าชายจับได้ก็พอนะครับ กราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ใครที่กำลังจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะ ก็มาอยู่สำหรับเกมเล่นชิวๆเล่นเพลินๆแล้วก็จะมีความท้าทายเกมหนึ่งสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Castle Master ทรี ดี นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวสร้างปราสาทปกป้องพระราชาของเรา ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นแนวเรียงบล็อกจิ๊กซอว์มาต่อให้เป็นปราสาท แล้วก็ในบล็อกแต่ละบล็อกก็จะมีทหารมาผสมด้วยนะครับเพื่อจะช่วยในการทำลายศัตรูเพื่อไม่ให้มาบุกปราสาท ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะไม่มีอะไรมากเลยศัตรูเนี่ยจะพยายามเอาอาวุธต่างๆเนี่ยมายิงใส่ปราสาทให้พังจนหมดนะครับ เราก็มีหน้าที่แค่เรียงบล็อกยังไงก็ได้ให้สามารถป้องกันตัวของศัตรูเนี่ยไม่ให้ยิงปราสาทของเราจนพังพินาศนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมยังมีการอัปเกรดบล็อกเราด้วยนะครับ แล้วก็มีการอัปเกรดตัวของทหารด้วยเหมือนกันนะครับ ก็เป็นเกมนึงที่ทำออกมาได้สนุกแล้วก็มีความท้าทายในตัวด้วย ก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับ ก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้ โอเคนะครับ เราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวแก้ไขปริศนากันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า อี โอ เอส A Story นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวแก้ไขปริศนา ที่เราเนี่ยจะได้ไปแก้ไขปริศนาในประวัติศาสตร์ของเกาหลีนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนวคล้ายๆเกมแนวเรียงเหรียญนะครับ มันจะมีการจำกัดการเดินนะครับ ว่าเราเนี่ยสามารถเดินได้กี่ครั้งแล้วมันจะหมดกี่ครั้งนะครับ แล้วก็ตัวของอุปสรรคต่างๆ มันจะเกิดตามที่เราเดินบางทีจะเป็นกับดักการผ่านด่านเนี่ยเราก็ต้องเก็บเหรียญด้วยนะครับ ก็ต้องคำนึงถึง point ที่จะเดินด้วย ว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าบางครั้งอาจจะ point ไม่ถึงก็ต้องผ่านด่านไปก่อน ค่อยมาเก็บทีหลังก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวเกมนี้จะเล่น สอง ตัวละครนะครับมีตัวละครผู้หญิงกับตัวละครผู้ชายนะครับเล่นด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีตัวของ point แตกต่างกันในการเดินด้วยนะครับ แล้วก็ด่านภายในตัวเกมเนี่ยเยอะแยะมากมาย ให้เราได้ไปเลือกเล่นกันเลยนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะเป็นภาพกราฟิกแนว สอง ดี นะครับ ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะ เกมแนวจำลองการใช้ชีวิตในประเทศญี่ปุ่นที่เป็นชนบทกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Japanese Royal Life Adventure นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่คล้ายๆตัวของ Stardew Valley เลย แต่ว่ามันจะอยู่ในธีมตัวของญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะมีภารกิจต่างๆให้เราทำค่อนข้างเยอะแยะมากมายแม้ทั้งการทำฟาร์มตกปลารวมไปถึงการเลี้ยงสุนัขผ่อนคลาย หรือว่าจะไปโรงเรียนก็ได้เหมือนกันนะครับไปเข้าสู่เมืองแล้วก็ไปพูดคุยทักทาย เอ็น พี ซี ก็ได้เหมือนกันมีตัวของกิจกรรมต่างๆ ที่เดทรายวันรายปี รายเดือนก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะไปเจอกัน quest ใหม่ๆ ก็จะมีให้เราได้ไปทำกันเลยนะครับ ตัวเกมก็ทำออกมาได้ค่อนข้างจะมีความน่ารักภายในตัวเกมเลยนะครับเนาะใครที่ชื่นชอบแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยๆเนี่ยห้ามพลาดเกมนี้เลย แต่ว่าตัวเกมนะครับลงเฉพาะใน iOS เท่านั้นนะครับสำหรับฝั่ง Android เนี่ยอดใจรอไว้ก่อนเลยนะครับ ธีมแนว Survival กันบ้าง แล้วก็บวกผสมแนวอวกาศกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Space Star นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่อยู่บนอวกาศที่เราเนี่ยจะรับบทเป็นคนคนหนึ่งที่จะต้องอยู่รอดบนยานของเราให้ได้ ซึ่งยานของเราเนี่ยก็โดนอะไรสักอย่างเนี่ยที่ทำให้ยานของเราเนี่ยเสียหายขึ้นนะครับ เราเนี่ยก็ต้องหาทางซ่อมตัวของยานของเราให้ได้ แล้วก็ไปผจญภัยในแต่ละดาวด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในแต่ละดาวก็จะมีพวก เอ็น พี ซี หรือว่าพวกศัตรูต่างๆที่จะมาคอยทำร้ายเราด้วย แล้วก็ของต่างๆ ก็มีให้เราได้ไปค้นหาค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะครับ กราฟิกตัวเกมเนี่ยมันก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเหมือนกัน แล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบแนวสไตล์แนวเอาชีวิตรอดแล้วก็บวกผสมแนวอวกาศด้วยเนี่ยสามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็มีบ้างสำหรับ สิบห้า เกมไม่ใช้ในประจำสัปดาห์นะก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากติดตามกันแล้วก็แชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับผม